สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์ของ SET นะครับ ดาวโจนส์ก็บวกนะครับ สามร้อยยี่สิบ จุดนะครับ กำลัง sideway ขึ้นไปที่ สี่หมื่น จุดนะครับ NASDAQ ก็บวกนะครับ เอส แอนด์ พี ก็บวก แต่ว่า SET ของเรานั้น ไม่บวกตาม ภาคภูมิภาค อเมริกาและยุโรปนะครับ SET เรานั้นติดลบอยู่ สามจุดหกแปด จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดแปด จุดนะครับ ก็มีค่าต่างๆก็ลบกันเป็นทิวแถวนะครับสำหรับ SET แล้วก็ตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ ส่วนราคาทองคำนั้นก็ลบเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าแปด ออนซ์ต่อดอลลาร์นะครับ น้ำมันก็ไม่น้อยหน้าลบลงไปเหมือนกันครับ ลบไป ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ แปดสิบสองจุดห้าสอง บาร์เรลต่อดอลลาร์ Brent spot ก็อยู่ที่ แปดสิบหกจุดหกสอง บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แต่ว่า ค่าเงินบาทนั้นพากันพุ่งขึ้นมานะครับ คืออ่อนตัวขึ้นมานะครับ อย่างเงินเยนนั้นก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุด ห้าศูนย์ เยนต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็เงินบาทนั้นก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดศูนย์แปด บาทต่อดอลลาร์นั่นเองนะครับ สถานการณ์ของตลาดเงินตลาดทองเราก็ทราบกันไป ทีนี้ เราจะไปดูนะครับว่าใน Watch List ที่จับตาดูหุ้นต่างๆนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราจะต้องจับตาดูเพราะว่า เขาอาจจะมีโอกาสขึ้นหรืออาจจะมีโอกาสลง ซึ่งมัน มีผลโดยรวมจากนักลงทุนนะครับให้ดูกันนะครับ โดยนะครับตัวแรกเราจะเล็งไปที่ JAS นะครับ เพราะว่า สมาชิกของเรานั้นติดตาม JAS กันมา แล้วก็ลุ้น JAS กันอยู่นะครับ ไปดูตัวแรก JAS วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในบ่ายในช่วงเช้านี้นะครับ ช่วงเช้านี้ JAS ก็ยังคงนะครับ sideway แต่ด้านข้างนะครับ หลังจากที่ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป เจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ พี อี อยู่น้อยมากนะครับ ศูนย์จุดแปดหก นะครับ เท่านะครับ มียิวอยู่ สามสิบจุดสามศูนย์ ถือว่าเยอะที่สุดเลยนะครับ แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ที่ สองจุดสามหนึ่ง นะครับ แต่ว่า เคยปันผลไปแล้ว งานนี้แจ๊สเลยไม่ปันผลนะครับ ล่าสุดต้นปีมานะครับ ก็รอดูผลการดำเนินงานไตรมาส เอฟ สี่สิบห้า ของสิ้นเดือนมีนาคมนี้จะออกมาไตรมาสที่หนึ่ง เราก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ราคาถึงจะทำกำไรอย่างไร ราคาจะพุ่งขึ้นไปอย่างไร ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคานั้น ยืนอยู่ ยืนอยู่แค่ไซด์เวย์ไปด้านข้างนะครับ ก็หมายความว่าราคาก็จะค่อยๆ บวกขึ้นไปในที่สุดนะครับ อันนี้เราก็จะใส่ indicator เข้ามานะครับ โหลดเข้ามาก็จะเห็นว่าจังหวะของ JAS นั้น sideway ไปด้านข้าง แล้วยืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะอันดีงามที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อไหร่ที่เขาจะพุ่งขึ้นไปแล้วครับ ก็เมื่อนะครับ เมื่อ Bollinger Band บีบเข้าไปหากันนะครับ เมื่อ Bollinger Band บีบเข้าไปหากัน แล้วราคาเลือกข้างขาขึ้นนะครับ ราคาเลือกข้างขาขึ้นยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ไปทาง sideway up ขึ้นไปราคาก็จะพุ่งขึ้นไปแรงนะครับ เพราะฉะนั้น JAS กำลังจะพุ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นในการดูราคานะครับ โอกาส JAS จะมีราคาพุ่งขึ้น อาจจะพุ่งขึ้นไปที่ สอง สอง สองจุดห้า หรือ สาม บาทก็เป็นไปได้ รอลุ้นกันต่อไปเพราะว่า JAS นั้น Parabolic S A R อยู่ด้านล่างตรงนี้เป็นจังหวะไข่ปลาเป็นจังหวะขาขึ้นของราคานั่นเองนะครับ อ้างอิงจากราคาแม้ว่า volume เป็น volume ขายเซตส่วนใหญ่ในวันนี้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์แปด million นะครับ volume นะครับเข้าเล็กน้อยนะครับ อาร์ เอส ไอ sideway ไปด้านข้าง เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway ถึง sideway ไปด้านข้าง เพราะฉะนั้นราคา JAS ยังคงจะต้อง sideway ไปด้านข้าง วันนี้ก็เลยไม่บวกไม่ลบนะครับ ถือว่าทรงๆตัวนะครับ ถือว่ายังพอไปได้อยู่นะครับ มีโอกาสจะบวกขึ้นไปที่ สอง บาทนะครับสำหรับ JAS ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ผ่านไป ตัวที่ สอง บ้านปูนะครับ เราก็ลุ้นบ้านปูนะครับ ลุ้นบ้านปูว่าเขาจะดีดกลับขึ้นไปได้ยังไงนะครับสามเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และแต่ว่า หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นบวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แสดงว่ากำลังจะค่อยๆกลับขึ้นมา โอเคนะครับ เอ่อ พี อี อยู่ สิบ เท่านะครับ มี yield อยู่ สี่ ไอ้ เจ็ดจุดสองสองหนึ่ง นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดหกสอง เท่านะครับนะ คือกำลังกำไรสุทธิต่อหุ้นก็คือ ศูนย์จุดสอง สตางค์นั่นเองนะครับ ส่วนการปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ บาทต่อหุ้นนะครับ ปันผลนะครับ ก็ยังถือว่าปันผลน้อย แต่ว่าในโอกาสในอนาคตอาจจะมีกลับคืนขึ้นมา ตอนนี้ไปดูราคาหุ้นว่าของบ้านปูนั้นเป็นจังหวะอะไรนะครับ ยังคง sideway down ไปด้านล่าง และดูเหมือนว่ากำลังจะจบนะครับ จบขาลงนะครับ ถ้าเราดูการนับของ Elliott Wave นะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลง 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 ลงที่ ห้า คือจบเรียบร้อย ถัดไปก็คือเป็น หนึ่ง ย่อ สอง ขึ้น สาม ย่อ สี่ พุ่งขึ้นไปที่ ห้า นะครับ น่าจะเป็นจังหวะกลับฟื้นขึ้นขึ้นมาของบ้านปูแล้วนะครับ จังหวะและโอกาสก็เลยจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ตามจังหวะของ Elliott Wave นะครับ เข้าใจว่าจะเป็นอย่างนั้น เห็นจังหวะของการเคลื่อนตัวของ volume เริ่มเข้าเป็นสีเขียวนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหกหก million นะครับ อาร์ เอส ไอ sideway ไปด้านข้างนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เอ็ม เอ ซี ดี sideway ถึง sideway up กำลังจะไปชนเส้น zero นะครับ แล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway ไปด้านข้าง ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นถ้าเราดูจาก อของตัว Parabolic เอส เอ อาร์ อยู่ด้านล่างจุดไข่ปลาอยู่ด้านล่าง ห้า จุด เพราะฉะนั้นจังหวะจะค่อย sideway ขึ้นไป ถือว่าจะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปนะครับสำหรับตัว บ้านปูนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับให้ไปราคาที่ อาจจะไปชนเส้นสองร้อยวันที่ราคาเจ็ด เจ็ดบาทหกสิบสองสตางค์นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปเก็งกำไรต่อไปนะครับ ตัวที่สามก็คือ ตัวใหญ่ครับหุ้นขนาดใหญ่นะครับ สองตัวแรกจะเป็นขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลาง ทีนี้จะมาขนาดใหญ่นะครับ ท็อปนะครับ หรือไทยออยล์นะครับ ไทยออยล์วันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับอยู่ที่ราคา หกสิบ บาท ก็สามเดือนที่ผ่านมาบวกไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี หกจุดแปดสี่ เท่านะครับ มี yield อยู่ ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง มี อี พี เอส อยู่ แปดจุดเจ็ดศูนย์ เท่าไอ้ศูนย์สตางค์นะครับแล้วก็มี ดี พี เอส อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า สตางค์ต่อหุ้นครับ การปันผลก็ถือว่าเยอะมากทีเดียวนะครับในราคาแค่ หกสิบ บาทสำหรับไทยออยล์นะครับ ไปดูจังหวะของการเคลื่อนตัวของราคานะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับจังหวะกำลัง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของกรอบ linear regression นะครับ ที่ราคาราคาจะขึ้นไปที่ประมาณ หกสิบเจ็ด บาทนะครับ จุดสูงสุดของกรอบ linear regression ของตัวท็อปนะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นมา แค่ หกสิบ บาทนะครับแต่จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็ดู Parabolic เอส เอ อาร์ รองรับอยู่ด้านล่างนะครับเป็นจังหวะขาขึ้น แม้ว่า volume วันนี้เป็น volume ขายเซตส่วนใหญ่เป็นสีแดงนะครับอยู่ที่ สี่จุดแปดสี่ million นะครับแต่ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway up ขึ้นไป ที่ หกสิบสาม นะครับ ห่างจาก overbought นิดหน่อยนะครับราคากำลัง sideway ขึ้นไป ดูจาก แมค แมค ดี นะครับกำลัง sideway ขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero ด้วย และ โอ พี วี ก็ sideway ขึ้นไปถึง sideway นะครับ sideway ไปด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปเพราะฉะนั้นราคาของท็อปยังคงจะต้องบวกขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับก็เก็งกำไรไปแบบนี้นักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับต้อง พิจารณาญาณด้วย ความรอบคอบละเอียดรอบคอบนะครับอย่าเพิ่งเชื่อทั้งสิ่งทุกอย่างที่แอดมินบอกแต่ให้ท่านเชื่อใจตัวเองของท่านมากที่สุดดีที่สุดนะครับลองชั่งใจตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะเชื่อใครนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ เอ โอ ที นะครับตัวนี้มีโอกาสที่จะพุ่งแอดมินก็ย้ำให้ท่านฟังหลายรอบแล้วนะครับตั้งแต่คลิปสอง สองคลิปก่อนหน้าก็บอกว่า เอ โอ ที มีโอกาสพุ่งนะทุกคนให้จับตาดูเพราะอะไรครับ เดี๋ยวไปดูไปรู้กันแต่ตอนนี้เรามาดูว่าสามเดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป เก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ มี พี อี อยู่ เจ็ดสิบเอ็ด เท่านะครับ มี yield อยู่ ศูนย์จุดห้าห้า น้อยเกินไป มี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง ก็ยังคงน้อยเกินไป แล้วก็มี ดี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดสามหก คือการปันผล ศูนย์จุดสามหก ก็ถือว่าเพิ่งเคยมีการปันผลก็ยังถือว่าเอาได้นะครับสำหรับ เอ โอ ที กำลังตีกลับขึ้นมา ตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ที่บวกขึ้นไป หนึ่ง บาท แล้วก็อยู่ที่ หกสิบหก บาทสำหรับ เอ โอ ที ไปดูจังหวะของเขากันว่า จะบวกอย่างไรนะครับ ก็ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วราคาเลือกเลือกเลือกยืนอยู่ฝั่ง ขาขึ้นของ Bollinger Band นะครับ ราคาบีบเข้ามากัน แล้วราคาเลือกยืนอยู่เหนือฝั่ง Bollinger Band ราคาจะพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปนะครับ เอาแรกๆก็คือจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบเส้นสองร้อยวันคือราคา หกสิบเจ็ดบาทจุดศูนย์เก้า สตางค์นั่นเองนะครับ เพราะนั้น ราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปเห็นจากอะไรครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ยืนอยู่เหนือเส้น zero โอ บี วี ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป แม้ว่า volume ยังคงจะเป็นสีแดงนะครับ เข้าเพียง หกจุดศูนย์หนึ่ง million นะครับ volume ยังน้อยอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับประกาศผลการดำเนินงานออกมานะครับ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ประกาศผล เอฟ สี่สิบห้า เอฟ สี่สิบห้า ผลการดำเนินงาน ออกมา ใน สิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับคือต้นเมษาก็จะประกาศ ราคาจะพุ่งกระฉูดขึ้นไป มีหลายๆตัวนะครับ มีหลายๆตัวที่มีโอกาสจะพุ่ง ในเดือนเมษายนนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันเดือนเมษาว่าราคา ราคาของหุ้นจะพุ่งขึ้น หรือราคาจะย่อลงมาตามตามจังหวะของเซ็ตนะครับ คุณลุงชโลก็บอกว่าหลังเมษาอาจจะย่อตัวลงไป สำหรับเซ็ตนะครับ แล้วก็จะลงไปทะลุ ด้านล่างต่ำสุด เราก็รอลุ้นกันว่า จะลงยังไงในเมื่อจะประกาศผลการดำเนินงานออกมา แสดงว่าผลการดำเนินงานออกมาจะเป็นที่ล้มเหลวหรือเป็นที่ไม่ได้ทำทำกำไรให้กับผลการดำเนินงานของหลายๆทุกบริษัท ก็จะดิ่งลงไป ก็น่าจะเป็นห่วงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดหลายๆบริษัท มีโอกาสที่ราคาประกาศผลออกมา ทำกำไรกลับฟื้นคืนขึ้นมา ก็จะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น เรารอลุ้นนะครับเดือนเมษายนนะครับ หลังจากที่ประกาศผลการดำเนินงานของเดือนมีนาออกมาแล้ว เอฟ สี่สิบห้า รอดูลุ้นกันนะครับ ถ้าประกาศออกมาแต่ละตัวทำกำไร ก็น่าราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็จะไปหักล้างคำพูดของคุณลุงชโลกนะครับ แต่เราก็ต้องฟังเอาไว้นะครับ เพราะว่าคุณลุงชโลกนั้นก็แม่น เพราะว่ากราฟ กราฟเทคนิคของท่านนั้นแม่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงให้ความเคารพและก็ฟังหูไว้หูนะครับ ก็รอดูว่า วอลลุ่มจะมาทะลุทะลวง ทำให้ราคานั้นไม่ลงมาหรือเปล่า ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำเรียนให้ท่านได้รับทราบ แล้วก็ลองนำไปเก็งกำไรในหุ้น สี่ตัวนี้นะครับ ให้ท่านลองนำไปเก็งกำไรดู อาจจะไม่ได้หลายกระตัง แต่ก็สี่ตัวก็ได้ ก็ถ้าเกิดท่านลองลงทุนเอาไว้ก็ยังคงจะได้กำไรนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้นได้กำไรนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ ขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ